สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาเจอมาดามตู่อีกแล้วนะคะ ด้วยความหิว เมื่อเช้าใครไปดูคลิปนกน้อยสร้างรังแต่พอตัวนะคะ หัวเขาเหลืองๆนะคะ ถามแฟนเขาบอกว่าเหมือนมันเหมือนนกขมิ้นหัวเหลืองเนาะ เพิ่งไปเจอค่ะ ถ่ายไปถ่ายไปเพื่อจะให้ดูธรรมชาติของอผลหมากรากไม้ที่อยู่ข้างบนเนาะเพราะถ่ายถ่ายถ่ายข้างล่างมาเยอะแล้วเนาะว่าพื้นข้างล่างว่ามีต้นไม้อะไรมั่ง ใครที่ตามมาดามตู่ก็จะรู้ว่าต้นไม้มีอะไรมั่งเนาะ ค่ะ ทีนี้ก็เลยดูข้างบนมั่ง ถ่ายไปถ่ายไปเจอรังนกค่ะ ยังเขียวอยู่เลยเพราะหลังบ้านพี่ตู่เป็นทุ่งนานะ อ่ายังเขียวยังแบบยังสร้างไม่เสร็จมีแต่รูรูที่เขาใช้ ใช้เท้าเหยียบเหยียบเหยียบข้างล่างไว้เนาะอีกรูข้างล่างยังยังเป็นรูรูโบโบอยู่ ปกติก็จะต้องมีรูเดียวเนาะเพื่อจะวางไข่เนาะค่ะ พูดเยอะ <laughs> หิวแล้วค่ะ ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าแปดเก้าโมงเนาะถ่ายถ่ายรูปเนาะแล้วกว่าจะจ้องกว่ากว่าจะปรับกล้องได้ปรับกล้องเป็นนะคะเพิ่งปรับกล้องเป็นนะคะซูมเข้าซูมออกเอ่อกว่าจะรู้ว่าเออเขาเขาซูมได้ถึงขนาดใกล้ๆเลยนะคะลองไปดูกันค่ะครั้งแรกของพี่ตู่เหมือนกันเนาะวันนี้ก็จะมาทำ ลาบหมูเนาะเบื่ออาหารมากเพราะที่บ้านเลี้ยงหมาน้อยหกตัวเนาะก็จะทอดไก่ทอดไส้กรอกทอดหมูทอดอะไรนี่เมื่อวานไม่กินข้าวเลยค่ะกินแต่มะม่วงค่ะโชคดีที่มะม่วงที่บ้านเยอะมากๆกินมะม่วงแทนข้าวไปเนาะแล้วก็กินกาแฟเนาะเดี๋ยวมาดูการทำลาบหมูกันค่ะวันนี้อยากกินมากๆว่ามีอะไรบ้างเนาะ จ้าไปดูกันเลยจ้ะ จ้า ลาบหมูของพี่ตู่ก็จะมีนี่เลยหมูบดแน่เพราะว่าเราไม่มีเวลาสับเนาะเราซื้อหมูบดมาเราก็ใช้หมูบดเนาะแล้วก็มีตับหมูเลยตับหมูนะจ๊ะ ตับหมูใหม่ๆไม่มีหนังหมูก็เอาตับหมูแทนนะจ๊ะ พี่ตู่จะไม่ทำหมดนี้นะคะเอาแค่จานเดียวนะคะเพราะเดี๋ยวจะเหลือเสียดายเนาะของแพงทั้งนั้นเลยนะจ๊ะเนี่ย แล้วก็จะมีหัวหอมแดงพริกแห้งแล้วก็ข้าวเบือ เอ้ยพูดผิดข้าวคั่ว ข้าวเบือนั้น สำหรับ สำหรับ เอ่อแกงหน่อไม้แล้วก็มะนาวเนาะสิ่งที่จะทำลาบที่คลุกคลุกเคล้ากันก็คือนี่ อ่าหัวหอมแดงพริก ข้าวคั่ว มะนาวแล้วก็ต้นหอมผักชีใบสะระแหน่เนาะแล้วเราก็หั่นหั่นหั่นเข้าด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้ะอันดับแรกพี่ตู่ก็จะ คั่วข้าวคั่วแล้วก็คั่วพริกนะคะ เดียวก็สุกเนาะแล้วก็ข้าวคั่วแป๊บเดียวก็สุกใหม่ๆด้วยเราก็จะได้กินของหอมๆใหม่ๆสดๆจะหอมมะนาวกับข้าวคั่วกับพริกโห อร่อย แบบหาใดหาใดเปรียบได้เนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้ะเดี๋ยวคั่วข้าวคั่วก่อนคั่วพริกแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวด้วยจ้า เหลืองได้ที่แล้วเราก็เอาแค่นี้พอ เนาะหอมแล้ว นี่ค่ะเหลืองเท่านี้พอกำลังอร่อยเลยเชียว เดี๋ยวพี่ตู่ก็จะเอาลงจากกระทะแล้วก็เอาพริกลงนะ ค่ะพริกแห้งเอาลงกระทะแป๊บเดียวก็สุกเพราะว่าเขาแห้งอยู่แล้วนะเท่านี้พี่ตู่ก็พอแล้วเนาะ <coughs> หอมแล้วจ้ะ นี่พอแล้ว หมูที่จะลาบนะคะลงไปรวนเลยจ้ะ ลงไปรวนกับน้ำนะคะ อ่าพี่ตู่ลืมตะหลิวอีกแล้ว เราก็ไปรวนให้สุกเลยนะคะ เราอยากจะให้เขาสุกแค่ไหนเราก็เอาตามนั้นถ้าถ้าแห้งไปก็จะไม่นุ่มนะ อ่าเสร็จแล้วพี่ตู่ก็จะเอาตับลงไปเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ตับลงไปเลย นี่จ้ะ ตับลงไปรวนเลยจ้ะ นี่เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะเราลงไปเลยใน ในกระทะเลย อย่างรวดเร็วอย่างอร่อยเอ้ยไม่ใช่อย่างอร่อยอย่างหิว วันนี้ทำอย่างรวดเร็วนะจ๊ะ นี่ขนาดอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะหิว ยังมาตำข้าวคั่วเองเนาะเพราะเนื่องจากว่า มีของในบ้านอยู่แล้วเราจะไปซื้อทำไมล่ะเนาะข้าวสารเหนียวก็มี พริกแห้งเราซื้อมาไว้เป็นโลเลยอะมาตำส้มตำ นี่ค่ะ นี่เราจะเอาสุกเท่าไหนก็ได้ค่ะตับไม่ต้องไปตับหวานนะคะ ใครชอบตับหวานก็เอาแป๊บเดียวค่ะเอาไปลวกแต่พี่ตู่แบบนี้เลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็เอาลงไป ลาบกันได้เลยจ้ะเดี๋ยวพี่ตู่ก็นึ่งข้าวเหนียวทีนี้ ค่ะตำข้าวคั่วจ้ะ ข้าวคั่วหอมๆเลย แล้วก็ส่งลงไปในชามผสมเลย นึ่งข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วนะคะ หิวด้วยนะคะเนี่ย บางคนมีเครื่องปั่นก็ปั่นได้ก็จะหิวอย่างนี้เนาะ นี่เลย พริก อืม พริกแล้วเนาะ ใส่ พี่ตู่ทำจานเดียวเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวตำอีกหน่อย เผื่อไม่เผ็ดเราจะได้เติม ข้าวคั่วก็ น่าจะพอดี เพราะบ้านนี้ชอบกินแซ่บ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  โอเค ไป เสร็จตรงนี้ ทีนี้เราก็มาหั่น หัวหอม หั่นหัวหอม อย่าลืมว่าทำจานเดียวนะจ๊ะอร่อยอร่อย เดี๋ยว เป็นอ่าเป็นบุญมาเกิดเกิดเป็นคนอีสานเนาะ พ่อแม่ทำลาบ ให้กินตั้งแต่เด็กๆไม่ต้องไปเรียนที่ไหนค่ะพ่อแม่ทำให้กินก็ ทำทุกวันเดี๋ยวก็ลาบหมูเดี๋ยวก็ลาบไก่เดี๋ยวก็ลาบเป็ดเดี๋ยวก็ลาบปลาดุกเดี๋ยวก็ลาบวัว สูตรเดียวกันหมดค่ะ แต่อยู่ที่ เราทำสุกหรือดิบหรือเราทำสะอาดหรือเราจะเอาซอยหรือเราจะเอาสับหรือเราจะเอา บดอย่างนี้ค่ะ ก็เลยเป็นโชคดี พวกลาบพวกแจ่วพวกย่างอะไรอย่างนี้ไม่ต้องไปเรียนเลยค่ะ พ่อแม่ทำให้กินตั้งแต่เกิด บางทีก็ไปนั่งรอกินก็เห็นว่าใส่อะไรมั่งแค่นั้นเองแต่ผงชูรสนี่แน่นอนใส่ทุกอาหารทุกชนิด ตั้งแต่เกิดเลย เนาะ ก็เป็นของคู่ครัวเนาะเหมือนเกลือเหมือนปลาร้าเหมือนน้ำปลานี่แหละค่ะ เสร็จแล้วทีนี้พี่ตุ๊กก็มาหั่น ต้นหอมกับผักชี สะระแหน่ ต้นหอมผักชีสะระแหน่เนาะ นี่เลยเกิดลูกเดียวนะ เนื่องจากปรับปรุงดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย เอาสองลูกไว้ก่อนเนาะโอเค จากนั้นพี่ตู่ก็จะเอาน้ำปลา น้ำปลาดี หนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ น้ำปลาดีหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะไว้ก่อนจ้ะ น้ำปลาดีหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส สักครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ เท่านี้เนาะ นี่จ้ะอย่าไปใส่เยอะสงสารไตเนาะ อ่า สองช้อนช้อนโต๊ะ เนาะกับผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา บีบมะนาวลงไปเลยโอ้อันนี้มีน้ำ บีบบีบมะนาวสักหนึ่งลูกก่อนเนาะ มาดูเลยจ้านี่เลยค่ะ คนเข้าไปด้วยกันนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่เลยจ้ะ พริกคั่วใหม่ๆสะระแหน่คั่วใหม่ๆสะระแหน่คั่วใหม่ พริกคั่วใหม่ตำใหม่ๆรสชาติจะเป็นยังไง มาชมดูได้ รู้สึกหอมจะน้อยไปนะนี่ บอกว่าทำจานเดียวนะนี่เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ตู่ขอชิมก่อนนะ พอดีเลยค่ะ อะไรจะพอดีขนาดนั้น <laughs> มะนาวลูกเดียวนะ เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ ถ้าใครชอบเค็มก็เติมได้นะแต่พี่ตู่ว่าพอดีแล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ นี่เลย เหลือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกำลังจะ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ นี่เลย ถ้ามีหนังหมูนะโหสุดยอดเลยอะ เผอิญไม่มีซื้อมาพี่ตู่จะซื้อตอนนี้กลายเป็นเหมือนคนต่างประเทศแล้วเนาะ ใส่ฟีดไว้ เลยจ้ะ ด้วยความหิว ทำอย่างรวดเร็ว เหลือข้าวเหนียว ความหิวความหิว นี่จ้ะข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้ะ ลาบหมู กับข้าวเหนียว นะคะ ไปทานด้วยกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้ะลาบหมู ลาบหมูกับข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะ ทานกันร้อนๆใหม่ๆตอนนี้เลยจ้า ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม ลาบหมูทำใหม่ๆสดๆสะอาดสะอ้านผักกินได้เต็มเม็ดเต็มคำ นี่เลยจ้ะ จานเดียวนะคะพี่ตู่ทำวันนี้ โอ้ยหิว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 เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องดูก่อนเนาะ ค่ะไปทำทานได้ค่ะง่ายๆขอให้มีโดยเฉพาะข้าวเหนียวเห็นไหมพี่ตู่เพิ่งนึ่งใหม่ๆนี่เห็นไหมคะ ข้าวเหนียวนึ่ง สวัสดีค่ะวันนี้ก็ มาเจอมาดามตู่อีกแล้วนะคะด้วยความหิวเมื่อเช้าใครไปดูคลิปนกน้อยสร้างรังแต่พอตัวนะคะ หัวเขาเหลืองๆนะคะถามแฟนเขาบอกว่าเหมือนมันเหมือนนกขมิ้นหัวเหลืองเนาะ เพิ่งไปเจอค่ะถ่ายไปถ่ายไปเพื่อจะให้ดูธรรมชาติของ ผลหมากรากไม้ที่อยู่ข้างบนเนาะเพราะถ่ายถ่ายถ่ายข้างล่างมาเยอะแล้วเนาะว่าพื้นข้างล่างว่ามีต้นไม้อะไรมั่งใครที่ตามมาดามตู่ก็จะรู้ว่าต้นไม้มีอะไรมั่งเนาะ ค่ะทีนี้ก็เลยดูข้างบนมั่งถ่ายไปถ่ายไปเจอรังนกค่ะยังเขียวอยู่เลยเพราะหลังบ้านพี่ตู่เป็นทุ่งนานะ อ่ายังเขียวยังแบบยังสร้างไม่เสร็จมีแต่รูรูที่เขาใช้ ใช้เท้าเหยียบเหยียบเหยียบข้างล่างไว้เนาะอีกรูข้างล่างยังยังเป็นรูรูโบโบอยู่ปกติก็จะต้องมีรูเดียวเนาะเพื่อจะวางไข่เนาะค่ะ พูดเยอะ <laughs> หิวแล้วค่ะ ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าแปดเก้าโมงเนาะถ่ายถ่ายรูปเนาะแล้วกว่าจะจ้องกว่ากว่าจะปรับกล้องได้ปรับกล้องเป็นนะคะเพิ่งปรับกล้องเป็นนะคะซูมเข้าซูมออกเอ่อกว่าจะรู้ว่าเออเขาเขาซูมได้ถึงขนาดใกล้ๆเลยนะคะลองไปดูกันค่ะครั้งแรกของพี่ตู่เหมือนกันเนาะวันนี้ก็จะมาทำ ลาบหมูเนาะเบื่ออาหารมากเพราะที่บ้านเลี้ยงหมาน้อยหกตัวเนาะก็จะทอดไก่ทอดไส้กรอกทอดหมูทอดอะไรนี่เมื่อวานไม่กินข้าวเลยค่ะกินแต่มะม่วงค่ะโชคดีที่มะม่วงที่บ้านเยอะมากๆกินมะม่วงแทนข้าวไปเนาะแล้วก็กินกาแฟเนาะเดี๋ยวมาดูการทำลาบหมูกันค่ะวันนี้อยากกินมากๆว่ามีอะไรบ้างเนาะ จ้าไปดูกันเลยจ้ะ